ทุกเช้ามีบุญใหญ่อย่างหนึ่งที่คนส่วนมากมองข้าม ทั้งที่มันทำได้ง่ายที่สุด และให้ผลลึกที่สุด จนเปลี่ยนทั้งชีวิตภายในของเราได้แบบเงียบๆ บุญที่ไม่ต้องออกจากบ้าน ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องให้ใครเห็น แต่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดทำสม่ำเสมอ จิตใจของผู้นั้นจะค่อยๆ สว่างขึ้นอย่างแท้จริง วันนี้อาตมาขอพาทุกท่าน มารู้จักบุญใหญ่นี้ให้ชัดขึ้น เพื่อให้เราได้เริ่มต้นวันด้วยความสงบ ลึก และอิ่มเย็นจากภายในอย่างแท้จริง บุญใหญ่นี้คือการสำรวมใจอยู่กับความดีในปัจจุบัน เป็นอุบายธรรมที่หลวงปู่หลายองค์สอนตรงกันว่า เมื่อใจตั้งมั่นอยู่กับความดีแม้เพียงน้อยหนึ่ง ผลนั้นยิ่งใหญ่กว่าการแสวงหาสิ่งภายนอกมากนัก เพราะใจที่สงบแม้ชั่วครู่ สามารถพาเราข้ามความฟุ้งซ่าน ความกังวล และความเศร้าหมองที่เกาะกินจิตอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัว ในแต่ละวัน เราเจอเหตุการณ์มากมาย ที่ดึงใจให้ไหลไปตามอารมณ์ ทั้งความหงุดหงิด ความคาดหวัง หรือความกลัวที่ยังสะสมอยู่ในความคิด แต่เมื่อเรากลับมานั่งนิ่ง ๆ สักครู่ หายใจเข้าแบบรู้สึกตัว หายใจออกแบบรู้สึกตัว แล้วเอาใจวางลงกลางอกเบาๆ พร้อมระลึกถึงความดีที่เราเคยทำ แม้เป็นเรื่องเล็กน้อยเพียงหนึ่งครั้ง ใจก็จะค่อยๆ คลี่ออก เหมือนผ้าที่ยับถูกไล่ทีละรอยด้วยความตั้งใจอันอ่อนโยน การสำรวมใจเช่นนี้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เป็นกรรมฐานเบื้องต้นที่ทำให้จิตตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นแม้เล็กน้อย เราจะเริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นแผ่วเบาในอก ความรู้สึกนี้ไม่ใช่ภาพลวง แต่เป็นผลของศีลธรรมที่เริ่มทำงานภายใน ใจที่เคยหนักก็เบาลง ความโกรธที่เคยคุกรุ่นก็สงบลง ความคิดวุ่นวายก็เริ่มเงียบโดยไม่ต้องบังคับ เราจะเห็นว่า บุญนั้นไม่ใช่การทำสิ่งใหญ่โต แต่คือการหันกลับมาดูแลใจของตัวเองในปัจจุบันขณะ อย่างถูกต้องตามทางของพระพุทธเจ้า การที่เราหยุด นิ่ง และมีสติระลึกถึงความดี นั่นคือการเปิดประตูให้แสงสว่างแห่งธรรมะ เข้ามาหล่อเลี้ยงชีวิตในทุกวัน หลายคนมองข้ามบุญแบบนี้ เพราะคิดว่าต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่า ต้องไปสถานที่พิเศษ หรือทำพิธีรีตองมากมาย แต่แท้จริงแล้ว ใจของเรานี่แหละ คือวัดที่ใกล้ที่สุด คือที่ตั้งของบุญที่ทำได้ทันที ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ และทำได้ทุกเช้าโดยไม่มีข้ออ้างใดๆ เพียงแค่เรายอมวางความรีบเร่งลงชั่วครู่ กลับมาอยู่กับลมหายใจ รับรู้อารมณ์ปัจจุบันตามความจริง แล้วตั้งใจทำความดีเล็กๆ ในใจหนึ่งอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยใครสักคนในความคิด การปล่อยวางเรื่องที่ค้างคา หรือการตั้งเจตนาแน่วแน่ว่า วันนี้จะไม่ทำร้ายใจตัวเองหรือใจใคร แค่นี้ก็เป็นบุญใหญ่ที่ส่งผลแรงกว่าที่เราคิด บุญในบ้าน บุญในใจ บุญที่เกิดจากสติอ่อนโยนแบบนี้ คือรากฐานของความสงบที่แท้จริงในชีวิต และเป็นบุญที่พระพุทธองค์ทรงชมเชยว่า เป็นการฝึกจิตซึ่งประเสริฐที่สุด
เมื่อเราหันกลับมาดูใจของตนเองเช่นนี้ทุกวัน เราจะเริ่มเห็นความจริงบางอย่างที่คนส่วนมากมองไม่ออก นั่นคือใจของเรานั้นอ่อนโยนกว่าที่คิด และก็อ่อนไหวกว่าที่คิดเช่นกัน ทุกคำพูดที่เราได้ยิน ทุกเหตุการณ์ที่เราพบ ทุกความทรงจำที่ผุดขึ้นมาโดยไม่ทันตั้งตัว ล้วนทิ้งร่องรอยไว้ในจิตใจทั้งสิ้น ถ้าเราไม่รู้จักดูแลมันด้วยสติ ใจก็จะค่อยๆหม่นลง โดยที่ตัวเราเองยังไม่รู้สึก แต่เมื่อเราฝึกสำรวม ฝึกระลึกรู้ ใจจะเริ่มชัดขึ้นว่าอะไรทำให้หนัก อะไรทำให้เบา อะไรควรวาง และอะไรควรเก็บรักษาไว้เป็นความดีงาม ในขณะนั่งนิ่งอยู่กับตัวเองเพียงไม่กี่ลมหายใจ เราอาจพบว่ามีความรู้สึกบางอย่างที่ค้างคาอยู่ในอกมานาน ความผิดหวังที่ไม่เคยได้พูด ความเสียใจที่ไม่เคยได้เยียวยา หรือความโกรธที่เราพยายามกดมันไว้ จนลืมไปว่ามันยังอยู่ตรงนั้น การระลึกดี การตั้งใจอยู่กับปัจจุบันทำให้เรามองเห็นสิ่งเหล่านี้โดยไม่ต้องหนีอีกต่อไป และเมื่อเราเห็นด้วยความอ่อนโยน ไม่ตัดสินไม่ผลักไส ใจก็จะค่อยๆหลุดออกจากความยึดติดนั้นทีละปลายเงื่อน เหมือนเชือกที่ถูกคลายโดยมือที่นุ่มนวล เมื่อเราฝึกเช่นนี้ทุกวัน เราจะเริ่มเข้าใจธรรมะในชีวิตจริงมากขึ้นเรื่อยๆ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ใจที่ตั้งมั่นย่อมเห็นตามความเป็นจริง และเมื่อเห็นตามความเป็นจริง ทุกข์ก็จางไปเองโดยไม่ต้องบังคับ ใจจะรู้จักพัก รู้จักวาง และรู้จักเริ่มใหม่ในทุกเช้า เราจะเริ่มเห็นความสุขเล็กๆ ที่เคยมองผ่านตาไป เช่นความสงบยามเช้ามืด เสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ หรือแม้แต่ความเงียบที่เคยรู้สึกว่างเปล่า กลับกลายเป็นความเงียบที่มีความอิ่มเย็นอยู่ข้างใน บุญใหญ่นี้เกิดขึ้นเมื่อเราฝึกไม่ปล่อยใจไปตามความคิดที่ทำให้เราทุกข์ ในวันที่ใจเริ่มตั้งมั่นมากขึ้น เราจะเริ่มปล่อยวางบางสิ่งที่เคยคิดว่าไม่สามารถปล่อยได้ เราจะรู้จักให้อภัยตัวเองจากความผิดพลาดในอดีต รู้จักลดทิฐิเมื่อเผชิญความขัดแย้ง และรู้จักกลับมารักตัวเองในแบบที่สงบ นุ่มนวล และอยู่บนพื้นฐานของสติเสมอ หลายครั้งที่ชีวิตทำให้เรารู้สึกเหมือนเดินอยู่ในเส้นทางที่เดียวดาย แต่แท้จริงแล้ว ใจของเรามีแสงสว่างอยู่เสมอ ถ้าเรารู้จักเปิดมันขึ้นมา การสำรวมใจทุกเช้า การให้เวลาตัวเองอยู่กับธรรมะเพียงไม่กี่นาที คือวิธีที่ทำให้ไฟเล็กๆ ในใจนั้นไม่ดับลง แม้วันหนึ่งจะเหนื่อย แม้จะท้อ หรือมีเหตุการณ์มากมายรุมเร้า แต่ตราบใดที่เรายังไม่ละการดูแลใจเช่นนี้ เราก็ยังมีบุญใหญ่โอบอุ้มอยู่เงียบๆตลอดเวลา การทำบุญแบบนี้ไม่ต้องรอให้ชีวิตพร้อม ไม่ต้องรอให้ปัญหาหมดก่อน แต่ทำได้ทันทีในทุกสภาวะของชีวิต เพราะทุกขณะที่ใจระลึกดี ใจก็สูงขึ้น ใสขึ้น และเบาขึ้นกว่าก่อนหน้าเสมอ ผลของบุญนี้จะค่อยๆซึมเข้าไปในพฤติกรรม ในคำพูด ในการมองโลกของเราโดยไม่ต้องพยายาม เราจะเริ่มพูดดีขึ้นโดยไม่ต้องฝืน เริ่มคิดดีขึ้นโดยไม่ต้องกดดัน และเริ่มเมตตาผู้อื่นง่ายขึ้น โดยไม่ต้องตั้งใจมากเหมือนเมื่อก่อน
บุญที่คนส่วนมากมองข้าม กลับเป็นบุญที่พระอริยเจ้าทั้งหลายให้ความสำคัญมากที่สุด เพราะเป็นบุญที่สร้างจากแก่นกลางของชีวิต คือใจที่ตื่นรู้ และใจที่ตื่นรู้นั่นเอง คือแสงแห่งธรรมะที่แท้จริง บางครั้งในวัยที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมามาก เราเริ่มเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ต้องตามหาไกลๆ และก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอให้ลูกหลานพร้อม ไม่ต้องรอให้การงานนิ่ง ไม่ต้องรอให้ปัญหาหมดไปก่อน ถึงจะเริ่มต้นดูแลใจตัวเอง ผู้ที่มีอายุมากขึ้นมักมีภาระ มีความรับผิดชอบ และมีเรื่องในหัวใจที่สั่งสมมานานหลายสิบปี สิ่งเหล่านี้บางครั้งก็หนักจนทำให้รู้สึกว่าใจไม่ค่อยมีแรงเหมือนเมื่อก่อน แต่ขณะเดียวกัน คนวัยนี้ก็มีข้อดีอย่างยิ่งที่เด็กกว่าไม่ค่อยมี นั่นคือความลึกของชีวิต ความเข้าใจ ความผ่านโลก และประสบการณ์ที่พอเหมาะพอควร จะทำให้ธรรมะซึมเข้าใจได้ง่ายกว่าใคร เพราะฉะนั้นบุญใหญ่ที่ทำได้ในบ้านทุกวันนี้ จะยิ่งมีพลังมากขึ้น เมื่อทำด้วยใจของผู้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างยาวนาน เมื่อเรานั่งนิ่ง ๆ หลับตาเบา ๆ และระลึกถึงความดีในชีวิตของตนแม้เพียงนิดเดียว จิตจะค่อยๆ อบอุ่นขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนมีใครมาวางมือไว้บนบ่า บอกเราว่า เออ ทุกอย่างจะค่อยๆ ดีขึ้นนะ ความอ่อนโยนแบบนี้เกิดขึ้นได้ เพราะใจเริ่มกลับมาคุยกับตัวเองอีกครั้ง หลังจากปล่อยให้โลกภายนอกดึงไปไกลมานานเกินไปแล้ว ส่วนใหญ่จะเริ่มมองเห็นคุณค่าของความสงบมากกว่าสิ่งฉูดฉาด เริ่มเห็นคุณค่าของความเรียบง่ายมากกว่าสิ่งที่ต้องแย่งชิง และเริ่มเห็นว่าความสุขจริง ๆ นั้นอยู่ที่การมีใจที่เบา ใจที่ไม่เก็บทุกเรื่องมาคิดจนเกินพอดี ใจที่รู้จักให้อภัยตัวเองและผู้อื่น แม้บางเรื่องจะผ่านมานานแล้ว แต่ยังเหนื่อยอยู่ข้างใน การสำรวมใจ การหายใจช้าๆ อย่างมีสติ การระลึกดีในทุกเช้า จึงเป็นบุญใหญ่ที่สุดสำหรับคนวัยนี้ เพราะมันช่วยซ่อมแซมใจที่ล้า ช่วยประคองใจที่เจ็บ และช่วยปล่อยภาระที่ไม่จำเป็นออกไปทีละนิด ในขณะที่เรานั่งนิ่ง ๆ อยู่ในบ้าน ใจเรากำลังค่อยๆ ฟื้นคืนความสงบที่เคยหายไปนาน และนี่คือบุญที่ไม่ต้องให้ใครเห็น แต่ให้ผลชัดเจนที่สุดในชีวิตประจำวัน เมื่อเราฝึกทุกวัน ใจจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างเงียบๆ เราจะเริ่มหงุดหงิดน้อยลง เริ่มพูดช้าลง เริ่มฟังคนอื่นมากขึ้น เราจะเริ่มรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครเหมือนสมัยหนุ่มสาว และเราจะไม่รู้สึกแพ้ชนะกับชีวิตมากเท่าเดิมอีกต่อไป ใจที่ตั้งมั่นทุกเช้าเหมือนทำให้เรามีพื้นที่ใหม่ในหัวใจ พื้นที่ที่สงบ เบา และไม่ถูกคำพูดหรือพฤติกรรมของใครมาทำให้โกรธง่ายเท่าเดิม
นี่แหละคือผลของบุญที่ทำได้ในบ้านทุกวัน บุญจากการตั้งสติ บุญจากการระลึกดี บุญจากการไม่ปล่อยใจให้ไหลไปตามความคิดที่ทำให้เหนื่อย บางคนพอทำต่อเนื่องเพียงไม่กี่สัปดาห์ ก็บอกว่าเหมือนชีวิตเปลี่ยนไปทั้งชุด นอนง่ายขึ้น ใจเบาเร็วขึ้นเมื่อมีปัญหา และรู้สึกว่าตัวเองกลับมาเป็นเราแบบที่ลืมไปนาน เมื่ออายุเพิ่มขึ้น สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่สิ่งล้ำค่า ไม่ใช่ชื่อเสียง แต่คือใจที่สงบ ใจที่มีความหมาย และใจที่รู้ว่าตัวเองยังมีคุณค่าต่อโลกใบนี้ การทำบุญแบบนี้ทำให้ใจของเรามีพลังกลับมาเห็นคุณค่าของการมีชีวิตอีกครั้ง และทำให้เราพร้อมที่จะมอบความเมตตาให้คนรอบข้างมากขึ้นในทุกๆวัน บุญที่เกิดในบ้าน เกิดในใจ และเกิดในขณะที่เรานั่งนิ่งด้วยสติ คือบุญที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ประเสริฐกว่าการแสวงหาความดีภายนอกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย และยิ่งผู้ที่มีอายุมากขึ้นฝึกบ่อยเท่าไหร่ ใจก็จะยิ่งสว่าง ลึกซึ้ง และตั้งมั่นได้เร็วขึ้นเท่านั้น เมื่ออายุย่างเข้าเลข 4 เลข 5 หลายคนเริ่มมองเห็นความจริงของชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆ เราเริ่มเห็นว่าคนที่เคยอยู่ด้วยกันเมื่อวาน วันนี้อาจไม่ได้อยู่ด้วยอีกแล้ว เราเห็นการเจ็บป่วย การจากลา เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ควบคุมอะไรไม่ได้เลย สิ่งเหล่านี้ทำให้ใจของคนวัยนี้ละเอียดอ่อนขึ้น และก็ทำให้หัวใจต้องการที่พึ่งที่มั่นคงมากขึ้นกว่าสมัยวัยรุ่นหรือวัยทำงานที่ยังวิ่งตามฝันอยู่ และธรรมะที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า นี่แหละคือที่พักของหัวใจวัยนี้อย่างดีที่สุด เพราะธรรมะไม่ได้บอกให้เราหนีปัญหา ไม่ได้บอกให้ฝืนเข้มแข็ง แต่บอกให้เรากลับมาเห็นใจของตัวเองตามความจริง ด้วยสติ ด้วยความอ่อนโยน ด้วยการยอมรับว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่เหนื่อยได้ เจ็บได้ และต้องการความสงบเหมือนกันทุกคน เมื่อเรานั่งนิ่งๆ ในบ้าน ตอนเช้าหรือก่อนนอนสักช่วงหนึ่ง ใจที่ผ่านประสบการณ์มามากจะรับรู้ธรรมะได้ง่ายกว่าใจที่ยังวิ่งตามโลกอยู่ และตรงนี้เองที่บุญใหญ่เกิดขึ้นแบบเงียบๆ ในบ้านของเรา ในห้องเล็กๆ ของเรา โดยไม่ต้องมีใครรู้ บางคนฟังธรรมตอนเช้าแล้วบอกว่า รู้สึกเหมือนชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน แม้ร่างกายจะเหนื่อยล้า แม้มีโรคประจำตัว แม้มีหน้าที่ต้องดูแลครอบครัว แต่ใจกลับสงบขึ้น ใจเบาขึ้น ใจมีแรงกลับมาสู้กับชีวิตอย่างถูกทางมากขึ้นกว่าเดิม นี่แหละคือผลของบุญที่เราพูดถึงกันวันนี้ บุญที่สร้างจากสติ จากการสำรวมใจ จากการตั้งใจระลึกถึงความดีในชีวิตโดยไม่ต้องบังคับใจให้เป็นอะไรเกินตัว คนวัยนี้มีความสุกงอมทางใจมากพอที่จะเข้าถึงสภาวะธรรมบางอย่างได้ง่ายเช่น ความอิ่มเย็นตอนใจสงบเพียงไม่กี่วินาที หรือความรู้สึกเหมือนได้พักหลังจากเหนื่อยสะสมมาเป็นปีๆ
การทำบุญทุกเช้าในบ้าน โดยไม่ต้องออกไปไหน ไม่ต้องไปทำอะไรใหญ่โต แค่เพียงตั้งสติ ตั้งใจดี และตั้งความเมตตาไว้ในใจ ก็เหมือนเราเติมน้ำให้ต้นไม้ภายในหัวใจทุกวัน ต้นไม้นี้ไม่ต้องการน้ำมาก แต่ต้องการสม่ำเสมอ เมื่อเราทำบ่อยๆ ใจจะเริ่มงอกงามขึ้นอย่างเงียบๆ มีความหนักแน่น มีความไวต่อความดี และมีความกล้าพอที่จะวางสิ่งที่ควรวาง นี่คือผลของบุญที่เกิดขึ้นจากภายใน ไม่ใช่บุญที่ต้องทำเพื่อโชว์ใคร แต่เป็นบุญที่ทำเพื่อตัวเองล้วนๆ เป็นบุญที่ค่อยๆ สร้างแรงสั่นจากข้างใน ทำให้เรามีคำพูดอ่อนขึ้น มีความเข้าใจมากขึ้น และรู้จักฟังมากขึ้น จนหลายคนรอบตัวรู้สึกได้ว่า เราเปลี่ยนไปก่อนที่เราจะรู้ตัวเสียอีก
บุญแบบนี้แหละ คือบุญที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า สูงสุด เพราะเป็นบุญที่เริ่มจากใจ ทำกับใจ และลงที่ใจโดยตรง ไม่มีขั้นตอน ไม่มีพิธี ไม่มีเงื่อนไขสิ่งของ มีเพียงตัวเรา กับลมหายใจของเรา และความตั้งใจดีของเราเท่านั้น สุดท้ายนี้ บุญใหญ่ที่คนส่วนมากมองข้าม และทำได้ทุกวันในบ้านของตัวเองก็คือ การดูแลใจด้วยสติและความดีในปัจจุบัน เพียงเราหยุดนิ่งสักครู่ ระลึกดีเบาๆ หายใจอย่างรู้ตัว ใจก็เริ่มสว่างขึ้นทีละน้อย โดยไม่ต้องออกแรงมากนัก ผลของบุญนี้ไม่ได้ออกมาเป็นภาพภายนอก แต่สะท้อนอยู่ในความสงบ ความอ่อนโยน และความเมตตาที่เพิ่มขึ้นในชีวิตประจำวัน เมื่อเราฝึกอย่างสม่ำเสมอทุกเช้า ใจที่เคยเหนื่อยก็ฟื้น ใจที่เคยหนักก็เบา ใจที่เคยสับสนก็เริ่มเห็นทาง ชีวิตทั้งชีวิต ค่อยๆ เปลี่ยนจากภายใน โดยไม่ต้องดิ้นรนมากเหมือนเมื่อก่อน นี่แหละคือบุญที่แท้จริง บุญที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ และเป็นบุญที่ผู้ที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมายาวนาน สามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่าที่คิด บุญที่เกิดในใจนี่แหละ คือที่พึ่งที่มั่นคงที่สุดของชีวิตเรา และเป็นของขวัญที่มอบให้ตัวเองได้ทุกวัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป